ครับ
แนะนำตัวเองแล้วก็คอนเซ็ปต์ชุดตัวเองนะคะ
มีคนบอกว่าช่องครูไม่ทำวิดีโอ เดี๋ยวจะทำวิดีโอแล้ว เอาวิดีโอพวกนี้แหละไป
ค่ะครูส่งตามระบบพลาสติกแล้วก็
เอาวิดีโอพวกนี้แหละไป
ค่ะแล้วก็กล่องนม
พอพออยู่กับที่
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับป หก ด้วยครับ อ่ายืนเรียงแถวดีๆครับบันทึกภาพอ่าเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ ขยับขยับไปด้านนู้นอีกนิดนึงครับ อ่าเดี๋ยวกรรมการให้คะแนนไว้นะครับ คุณครูประเสริฐคุณครูปริศนาและคุณครูสายป หก นะครับ
เอาหัวนมไปก่อนค่ะลูกฮัลโหล
โอเค
อ่าท่านกรรมการกำลังเลือกอยู่นะคะ
ค่อยไปดูหน้าตัวเองเด้อ
โอเคครับอ่ะพักผ่อนด้านข้างก่อนนะครับอ่าลำดับต่อไปชั้นป
ค่อยไปดูหน้าตัวเองเด้อ
ห้า นะครับอ่าเชิญด้านบนเวทีเลยครับป ห้า ส่งเข้าประกวดห้องละหนึ่งชุดนะครับอ่าสวยงามทุกห้องเลยนะครับ
ขอเชิญแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็บอกคอนเซ็ปต์ชุดตัวเองนะคะ
อ่าเริ่มจากห้าทับหนึ่งครับ
เดี๋ยวมอบหมายให้ครูแนะนำตัวเองบอกคอนเซ็ปต์ชุดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปราชญาแสงกล้า
เด็กหญิง